จะรู้ได้อย่างไร ว่าทำเลไหนเนี่ยนะครับ สร้างบ้านแล้วขายได้จริงนะฮะ หลายคนมีที่ดินอยู่ในมือนะฮะ แล้วถามตัวเองว่าเอ้ยทำเลนี้ สร้างบ้านขายได้ไหม บางคนซื้อเพราะราคาถูก บางคนเลือก เพราะใกล้บ้านตัวเอง แต่พอสร้างเสร็จเนี่ยนะครับ กลับไม่มีใครมาดูไม่มีคนมาจองเลย สุดท้ายเนี่ยนะครับ กลายเป็นโครงการที่จมทุนเนาะ สุดท้ายเนี่ยนะฮะ ก็โอ้โห ตั้งใจทำซะเต็มร้อยเลย ก็ไปไหนต่อไม่ได้ นั่นคือสร้างแล้วขายไม่ได้นั่นเองนะครับ ความจริงคือไม่ได้มีทุกทำเลที่สร้างบ้านขาย แล้วรอดนะฮะ เพราะในโลกอสังหาเนี่ยนะครับ สร้างบ้านสร้างโครงการหมู่บ้านขายนะครับ ทำเลที่ดี ไม่ได้แปลว่าขายได้เสมอไปนะฮะ การรู้ว่าทำเลไหนขายได้จริงเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเดานะครับ หรืออาศัยโชค แต่ใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์นะครับว่า วิเคราะห์แบบมืออาชีพเลยเนี่ยนะครับ นักพัฒนาอสังหาสร้างบ้านสร้างกับหมู่บ้านขายเนี่ยนะครับ มันต้องทำอย่างไรเนาะ นะครับ คนไม่ต้องเป็นคนในพื้นที่ ก็อ่านศักยภาพทำเลได้ ไม่ต้องมีประสบการณ์นะฮะ ก็วางแผนทำโครงการสร้างบ้านขายได้แน่นอน เพราะทุกทำเล จะบอกคำตอบเอง ถ้าคนรู้ ตัวเลข แล้วตัวเลขอะไรนะครับ ลองมาดูกันนะ 1. ดูตัวเลขความต้องการ คือความต้องการซื้อในพื้นที่นั้นๆนะ เช่น กลุ่มคนทำงาน ข้าราชการ นะ วัยเกษียณในพื้นที่ ถัดมานะฮะ ดูราคาบ้านของคู่แข่งด้วยนะครับ ถ้ามีบ้านขายในโซนเดียวกันเนี่ยนะฮะ แต่ยังขายไม่ออก แปลว่า ตลาดยังไม่พร้อมเนาะ หรือไม่มีคนซื้อนั่นเองนะครับ และก็ดูเรื่องว่า โอ้โห สาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ในพื้นที่นั่นเองรอบๆนะครับ ถนนหลักมีโรงพยาบาล มีโรงเรียน มีห้าง มีโรงงานอะไรต่างๆหรือเปล่า นะฮะ แล้วก็ ดูเรื่องการเดินทางเข้าสู่ เมือง ตัวเมืองหลักเนี่ยนะฮะ ทำเลที่ตรงเนี้ยที่เราสนใจนะฮะ ใช้เวลาในการเดินทางเข้าตัวเมืองเนี่ยนานหรือเปล่า โอ้โห หลายนาทีจริงไหม หรือแค่ 5 นาที 10 นาทีอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูประกอบด้วยนะฮะ ดูราคาเฉลี่ยของที่ดิน นะครับ ในพื้นที่ตรงนั้นเนาะ นะฮะ ว่าแพงไปหรือเปล่า โอ้โห ถ้าแพงเกินไปเนี่ย เรียกได้ว่ามันเอามาสร้างบ้านขาย ก็เป็นบ้านที่ราคาแพง ทำให้กลุ่มคนในพื้นที่ ตรงนั้นเองก็ ไม่สามารถที่จะ ซื้อได้นั่นเอง ทำเลดีไม่จำเป็นต้องอยู่ใจกลางเมืองฮะ แต่ต้องอยู่ตรงกับชีวิตของลูกค้า นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หลายท่านนะฮะ ตัวจริงเลยเนี่ยนะฮะไม่ได้เลือก ทำเลเพราะชอบ ไม่ได้เลือกที่ดินเพราะชอบนะครับ แต่เลือกเพราะขายได้แน่นอน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะโครงการที่ดีไม่ได้เริ่มจาก ที่ดินดี ทำเลดีเสมอไป แต่มันเริ่มจากการเข้าใจคนที่อยากอยู่ใน พื้นที่ในที่ดินในทำเลนั้นๆนะฮะ คำถามก็คือครับ วันนี้คุณกำลังเลือกทำเลด้วยความรู้ หรือแค่เลือก เพราะรู้สึกว่ามันดีในสายตาของคุณเองครับ